สวัสดีค่ะ นี่ตาลเองนะคะ ตอนนี้ตาลกำลังจะทำรีสอร์ทเล็กๆในสวน ทีมงานพี่ๆยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็มาช่วยกัน
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม
ทั้งพี่บอมพี่ยุ้ยพี่ต้นพี่เป้าพี่เอ
สนุกสุขสม หัวใจหงายความ
พี่อ้อ พี่ยศพี่ออน
ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำ
พี่นุ้ยพี่บ่าว
เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
นยัน ลุงพงษ์ น้องปลด
เพื่อสอบหา
พี่โอม พี่ยาแล้วก็สา
นภาคุณครอบสายลมคงรอบไว้
งานนี้ต้องขอขอบคุณแม่ดีมากๆเลยนะคะ
สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน
แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาหารแสนอร่อยจากเพื่อนสา
บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น
ที่ครัวตำทิพย์ ปั๊มปตท.
ก็ลืมตา
ฝั่งขาขึ้น
ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา
แถวมาบอมฤต ทุกคนต่างช่วยกัน
บอกให้รู้
เพื่อให้งานนี้สำเร็จขึ้นมาได้
ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า
ลองดูคลิปแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะคะ โฮมสเตย์หลังนี้ใช้ระยะเวลาในการสร้าง
ให้เรา
2 วันด้วยกัน
ทิ้งเศร้าสู่สดใส
ตั้งแต่เช้ายันมืด
โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง มีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมี สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริง แต่ยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน